สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะมาอ่านนิทานนะคะเรื่อง Fancy Nancy ตอน Bree's Fancy Glasses. In this story, you will read or hear words with the long E sound. Let's get started. Bree can't see well. She is going to the eye doctor. Bree got eyeglasses. Bree can see now. She looks great. Bree's glasses are purple and they glitter. I have never seen such fancy glasses. At the eye doctor, Bree had to read a chart. It had big and tiny letters. Bree has a silk hanky to clean her glasses. She keeps the glasses in a shiny silver case. Glasses can be very fancy. Hmm, I think I can't see so well. Maybe I need glasses too. แล้วตอนนี้เด็กๆนะคะ มาลองเล่านิทานจากภาพเป็นภาษาไทยกันดูนะคะ เล่มนี้จะมีคำศัพท์หลายคำศัพท์เลยที่มีเสียง e ออกเสียงยาวๆค่ะ ลองมาเริ่มดูกันนะคะ บรีมองเห็นไม่ค่อยชัด มองไม่ค่อยเห็นเลย เธอเลยกำลังจะไปหาหมอตา หรือว่าจักษุแพทย์ค่ะ บรีได้แว่นตามาด้วย ตอนนี้บรีมองเห็นแล้ว เธอดูดีมากเลยกับแว่นตาคู่นี้ แว่นตาของบรีมีสีม่วง และมี glitter ด้วยนะ ฉันไม่เคยเห็นแว่นตาคู่ไหน สวยแฟนซีขนาดนี้มาก่อนเลย บรีเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ไปพบคุณหมอตาหรือว่าจักษุแพทย์เนี่ย บรีต้องอ่านชาร์ตซึ่งมีตัวอักษรที่มีทั้งตัวใหญ่และก็ตัวเล็กด้วย บรีมีผ้าไหมผืนเล็กๆเอาไว้ใช้ทำความสะอาดแว่นตาด้วยนะ เธอเก็บแว่นตาไว้ในกล่องสีเงิน เงาแวววับ แว่นตาสามารถเป็นอะไรที่แฟนซีได้มากๆเลยนะเนี่ย อืม ฉันคิดว่าฉันมองเห็นไม่ค่อยชัดแล้วสิ บางทีฉันคงต้องใส่แว่นตาบ้างเหมือนกันแล้วนะเนี่ย จบแล้วค่ะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ แล้วรอตอนต่อไปดูนะคะว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหนมาอ่านให้ฟังกัน บ๊ายบายค่ะ
ตัว E เสียงยาวมีคำศัพท์ตามนี้นะคะ B fancy need she we hanky see shiny clean keeps seen tiny สนุกไหมคะ บ๊ายบาย.